รถผมสวยสินค้าผมดีแน่นอนนะคันนี้รถเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอันนี้ผมระบุในสัญญาให้ได้นะช่วงล่างดีอันนี้ผม confirm เลย วันนี้ผมอยู่กับรถเข้าใหม่นะเป็นเจ้า Fortuner 2.4V ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับปี 2019 คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะ คันนี้ผมเช็คมาแล้วนะผมคัดสภาพมาต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะเริ่มจากห้องเครื่องกันผมจะรีวิวให้ดูทุกจุดนะ รีวิวกันแบบเรียวๆเลยนะ อันไหนดีก็บอกดีอันไหนไม่ดีก็บอกไม่ดีนะ ดูคลิปนี้จบนี่ให้ตัดสินใจซื้อรถได้เลยนะมาดูห้องเครื่องก่อนนะห้องเครื่องดู body นะ แก้มซ้ายแก้มขวาคันหน้าดูฝากระโปรงรถไม่เคยแกะนะแต่บอกก่อนรถคันนี้มีเก็บสีมานะเพราะว่ารถเข้ามามีรอยขูดขีดนะสินค้ามือสองเราก็ต้องเก็บเพื่อความสวยงามแต่เรารับสิ่งที่เรารับประกันแน่ๆคือรถเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอันนี้ผมระบุในสัญญาให้ได้เลยในส่วนของห้องเครื่อง ต้องบอกว่าสวยใสมาก ไม่มีเยิ้ม ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบสนิมใดๆทั้งสิ้น สวยปิ๊งมากนะผมไม่แน่ใจว่ากล้องเนี่ยเห็นชัดเหมือนตาผมเห็นหรือเปล่านะ marking จากโรงงานนี่ต้องบอกว่า ยังอยู่เยอะๆนะยังอยู่แทบจะครบเลยนะมา ดูชมหน้ากัน ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะมีไฟ daytime เป็นแบบ LED ไฟตัดหมอกมีมาให้ ในส่วนของล้อนะเป็นล้อแม็กเดิมนะเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยขอบ18ได้ยางมิชลินมาด้วยนะปี 2022 ดอกยางยังลึกๆใช้งานได้อีกยาวเลยบันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED มาดูด้านหน้ากันนะเอาแบบเรียวๆเลยนะผมจะให้ดูทุกจุดเลยนะตรงไหนไม่ดีก็บอกกันว่าไม่ดีนะ ผมขายความจริงนะขายความจริงขายไงก็ขายได้นะผมรับประกันเลยนี่ดูแกะให้ดูกันชัดๆเม็ดอาร์คยังอยู่เรียงสวยๆที่ผมให้ดูเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าว่าซื้อรถกับผมเนี่ย ได้รถดีแน่นอนนะ มา บานที่2แกะให้หมด ดูเลยสวยๆ รถผมรับประกันผมคัดเกรดนะคัดเกรดรถมาขายกันนะผมเล่นแต่รถเกรด A เท่านั้นแต่ว่าถ้าบางคันมันมีตรงนู้นตรงนี้มาผมจะชี้แจงให้นะด้านหลัง เซ็นเซอร์ไม่มีนะมีสัญลักษณ์ Sigma 4กล้องหลังมีมาให้แล้วก็ประตูหลังเป็นแบบไฟฟ้า ในส่วนของด้านหลังดูน็อต ไม่มีนะครับไม่มีแกะไม่มีอะไร พื้นที่ด้านหลังถ้าพับเบาะขึ้นไปก็กว้างขวางเก็บของได้เยอะนะสไตล์ Fortuner คนเล่นรถประมาณนี้ก็พอที่จะรู้อยู่แล้วนะว่าพับเบาะขึ้นไปเก็บของได้เยอะขนาดไหนมาดูกันต่อ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง แกะดูให้หมด ดู อันนี้สำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเวลามาดูรถนะไม่ค่อยมีเวลามาดูรถก็ส่วนมากก็จะดูจากคลิปดูจากอะไรกันนะอันนี้ผมให้ดูกันจะๆนะสามารถที่จะดูแล้วตัดสินใจซื้อรถได้เลย ผมระบุในสัญญาให้ได้เลยนะว่ารถผมเนี่ย ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อเอามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะภายในเป็นสีน้ำตาลเขาเรียกสีน้ำตาลอะไรสีน้ำตาลไหมนะ น่าจะเป็นน้ำตาลไหมนะก็นั่งสบายนะสไตล์ Fortuner อยู่แล้วนะมีแอร์ด้านหลังมาให้นะ control จากตรงนี้ได้เลยเรื่อง option ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะเพราะว่าคนใช้รถเนี่ยน่าจะพอรู้ option อยู่แล้วแต่ว่าผมจะรีวิวสภาพรถให้ดูนะสภาพรถแทบไม่มีริ้วรอยเลยอะนะด้านหลังเหมือนรถคันนี้บอกก่อนผมบอกก่อน รถวิ่งอยู่ 170,000นะปี 2019 ใช้งานนะต้องบอกว่าใช้งานเยอะพอสมควรนะใช้งานปีละประมาณ 20,000 28,000นะใช้งานประมาณ 28,000 แต่ว่าริ้วรอยตามเบาะเนี่ย ไม่มีให้เห็น นะ ด้านหลังไม่มีให้เห็นเหมือนไม่ค่อยได้นั่งผมบอกก่อนนะหลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องว่าเอ้ยรถมันวิ่งเยอะนะแต่ว่าคันนี้ผมรับประกันได้นะรถเข้า service ตลอดนะรถเข้า service ตลอดรถเป็นรถบริษัทพวกนี้มันจะเข้า service ตรงตามระยะตลอดแล้วก็ผมมีการรับประกันให้นะสำหรับคันนี้ผมรับประกันซ่อมศูนย์นะครับสามารถเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะผมรับประกันให้4ปีนะผมมั่นใจว่าสินค้าผมดีผมถึงกล้ารับประกันมาดูด้านหน้ากันบ้างนะด้านหน้า option คงไม่ต้องพูดถึงกันเยอะมี cruise control นะตัวนี้มี paddle shift มาเลขไมล์รถวิ่งอยู่ 170,000นะเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ารถผมมั่นใจสินค้าผมถึงกล้ารับประกันหลังขาย4ปี สภาพ ดูดิ รถใช้งานมานะรถปี 2019 แต่ว่าพวกเบาะพวกอะไรเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่ารถใช้งานมาเยอะแสดงว่าอันนี้มันสื่อให้เห็นเลยนะสื่อให้เห็นเลยว่าเจ้าของที่ใช้รถเนี่ยดูแลรถดีมากๆนะคันนี้ผมรับประกันเข้า service ตลอดนะรถไม่เคยมีเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะรถคันนี้ประวัติดีชัวร์ผม confirm ให้เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะอันนี้ผมจะลองแค่สมรรถนะนะสมรรถนะว่าการขับขี่เป็นยังไงแล้วก็ดูช่วงล่างว่ามันเป็นยังไงประมาณนี้เดี๋ยวลองเหยียบดู โอเค เหยียบมาอยู่นะอันนี้เป็นเครื่อง 2.4 ขึ้นสะพาน 100 โอเคไม่มีเหิน เดี๋ยวลองลงสะพาน จะมีรถเยอะหน่อย อาจจะขับได้ไม่เร็วโอเค ผมลงสะพาน100อุ้ย ไม่มีตึกตักเลย นะช่วงล่างดีอันนี้ผม confirm เลยอัตราเร่งโอเคนะช่วงล่างดีคันนี้เป็น ตัว 2.4 นะเครื่องยนต์ 2.4 คันนี้อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณสัก 14-15 โลลิตรได้นะสบายสบายแล้วคันนี้ผ่อนไม่แพงเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณ 15,000 บาทเท่านั้นคันนี้ผมมีอยู่แค่คันเดียวนะคันนี้รถมือเดียวรับประกันหลังการขายให้ 4 ปีเป็นไงกันบ้างทั้งดูทั้งทดลองขับไปเรียบร้อยแล้วนะผม confirm ว่ารถผมสวยสินค้าผมดีแน่นอนนะคันนี้เจ้า Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2019 ราคาห้างป้ายแดงอยู่ 1,499,000 วันนี้ผมขายแค่ 899,000 เท่านั้นนะผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้าเครดิตดีนะคนค้ำไม่ต้องใช้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะถ้ามีบัตรเครดิตนะใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวเท่านั้นสามารถรอรับรถกลับบ้านได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะสามารถขอวิดีโอคอลดูรถก่อนได้นะครับก่อนตัดสินใจเอกสารขอดูก่อนได้นะโปรโมชั่นเอาไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะผมบอกแล้วของดีนะสินค้าดีผมถึงกล้ารับประกันผมรับประกันหลังการขายแบบซ่อมศูนย์นะซ่อมศูนย์ก็ยาวๆเลยให้4 ปีนะรถเสียที่ไหนอยู่ต่างจังหวัดอะไรสามารถเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเจ้า Fortuner คันนี้นะติดต่อเข้ามาเลยที่เบอร์ 0863030300 นะเดี๋ยวผมมาโนชวิสารออโต้คาร์ดูแลครับ